สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกคนทุกท่านครับ บ่ว่าสิอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีเนาะครับ สามทิดชาแนลเฒ่าแต่เขียวแต่เอาหนุ่มมาอีกแล้วครับผม ครับ กลับมาพบมาพ้อกับสามทิดช่วงสายๆ ครับ ช่วง 4 โมง 4-5 โมงเช้าครับ อยู่พี้ละ อยู่หน้าเทิง หน้าพี่สาว หน้าสามทิด หน้ายานางพี้ละ มื้อนี้มีโอกาสครับ มีโอกาสขึ้นมาเบิ่งไฮ่เบิ่งนาครับ หลังจากช่วงเช้าๆ ครับ สามทิดขึ้นไปเทิงภู ไปหาเห็ด หาเก็บเห็ดมาแกง ก็พอได้แกงอยู่พี่น้อง บ่ได้เอาบรรยากาศคือเก่านั่นละ เพราะว่าสามทิดก็ฟ้าว ฟ้าวไปฟ้าวมานะครับ บ่ได้เอาอุปกรณ์ไปนำ ย้านฝนตกฝนลงพร้อมครับ เอาไว้ในใต้เบาะรถ บ่ได้เอาอุปกรณ์ขึ้นภูนำเนาะครับ ก็พอได้แกง บ่ได้หลายท่อมื้อนั้นดอก แต่ว่าก็พอได้แกงอยู่ ได้แกงหนึ่งนี่ละ ไปคราวเดียว ไปชั่วโมงกว่าๆ 2 ชั่วโมงนี่ละ มื้อนี้ก็เลยกินข้าวกินน้ำแล้วครับ แกงเห็ดแกงหยังแล้วก็เลยออกมาไฮ่มานานี่ละ คุณพ่อ ส.สมานชวนมา ออกไปเบิ่งไฮ่เบิ่งนา ออกไปเบิ่งน้ำซอยกันได้ไปหยัง สามทิดพะนะ ก็เลยมื้อนี้มีโอกาสก็เลยออกมาครับ เพราะว่าสามทิดเคยบอกพี่บอกน้องแล้วเนาะครับ ว่ามันขาดเป็นเทื่อที่สองแล้ว หม่องพุ้นละครับ หม่องผนังกั้นน้ำที่เฮาเฮ็ดพุ้น ไป บอกแล้วก็ย่างไปนำ มันขาดเป็นเทื่อที่สอง เทื่อที่แรกนั่นสามทิดพาพี่พาน้องมาเฮ็ด คุณพ่อ ส.สมานพากันมาเฮ็ดแล้วครับ ร่วมแรงร่วมใจกัน มันอยู่ไปแล้ว บ่นึกว่าน้ำสิมาแฮงปานนี้ ช่วงที่น้ำหลากน้ำมากนั่นนะครับ พายุมา 2 มื้อ 3 มื้อนั่นล่ะ อันนี้เขาคันนี้มันเป็นหน้าโนนครับ หน้าโนนหน้าดอน มันสูง พอไงมันสูง มันบ่ท่วม พูดหม่องมันท่วมครับ สองไฮ่ ของสามทิดเด้อ ของสามทิดท่วมสองไฮ่ ไฮ่นี่ก็มีท่วมอยู่ครับ ต้องระบายน้ำออกให้เร็ว นี่ครับ ข้างบนนี่ ไฮ่นี่ก็บ่ได้รับผลกระทบปานใด พูดอะ สองไฮ่นะครับ มันท่วมมานี่ พี่น้องคิดเบิ่งเอาโลด ตั้งแต่น้ำมันหลากมันมากมา มันสิโดนปานใด จักอาทิตย์แล้ว เกือบสิเกือบเดือนแล้วครับ จ้ะ น้ำมันเริ่มท่วมมาพี้แล้วครับพี่ เราก็มื้อคืนวานนี่ครับ ฝนตกซ้ำลงมาอีก ที่ว่ามันตกแฮงที่สามทิดพาพี่พาน้องไปหาใส่เบ็ดนั่นละ น้ำมันก็เลยมาสมทบอีกครับ ผู้เพิ่นเป็นเจ้าของนี่เพิ่นเมื่อยเลยครับ บ่ว่าแต่เพิ่น ผมก็เมื่อยคือกัน เพราะว่ามันก็ได้รับผลกระทบนำกัน เฮาชาวไฮ่ชาวนา นำกันเนาะพี่น้องเนาะ เห็นอกเห็นใจกัน โดยเฉพาะนาคุณแม่ นาอานี่ครับ นาอาใจน้องสาวของคุณมันพ่อ ส.สมานเฮานี่ล่ะ ของพี่ของน้องเฮานี่ล่ะ เนี่ย เต็มๆ เลยครับ มองก่อนที่เฮาสิหว่านข้าวแม่นบ่ หว่านข้าวเด้เนาะพี่น้อง เนี่ยมันก็ท่วมลักษณะนี้แหละครับ ที่มันขาดมาก่อน เฮาบ่ทันได้หว่านข้าว ไปได้บ่ เอา ลุย ลุย ลุยไปนำกัน เนี่ย มันไปนี่แล้วมันก็เลี้ยวลงนี่ครับ เลี้ยวลงไปไฮ่หนอง ไฮ่หลุบนะครับ ไฮ่ที่มันต่ำของสามทิด แล้วมันก็ลงไปหม่องห้วยคุ้มมุมหม่องหั้นครับ หม่องนี้มันเป็นทางน้ำอยู่แล้วตั้งแต่พ่อแต่แม่เนาะครับ เนี่ย เบิ่งโลดครับ ถึงว่าน้ำมันสิบ่มา ฝนมันสิบ่ตก พายุสิบ่เข้า แต่ว่าน้ำมันก็ออกมาป่องนี่อยู่ดีครับ เห็นเพิ่นว่ามันขาดแฮงกว่าเก่าแล้วกะ มื้อวานมื้อก่อนนี่ครับ ไอ้อาใจนี่ล่ะเพิ่นมาเห็น เพิ่นบ่ก็ได้ออกมาไฮ่มานาจักเทื่อ เพิ่นมีแต่พ่อบ้านเพิ่นออกมา เพิ่นเลยมาเห็น เพิ่นเลยเหลือโตนเขา เพิ่นเลยโทรบอกลูกชายเพิ่นนะครับ ที่ทำการทำงานอยู่กรุงเทพฯ ลูกชายเพิ่นก็เลยเอาค่าใช้จ่ายมาให้จ้างคนอัด คุณพ่อสมานบอกให้ฟังครับ แต่ว่ามันอัดบ่อยู่หรอกครับ มันต้องใช้แฮงคนตั้งหลาย แล้วก็ใช้อุปกรณ์ ใช้เครื่องไม้เครื่องมือ ใช้ดิน ใช้ไม้หลายเป็นพิเศษ ถึงว่าหน้านี้มันหาดินหาหยังยากครับ ที่เฮาสิเอาใส่ถุง เนี่ย มึงดูเฮาสิข้ามไปได้ยังไงนี่ นี่มันขาดเลยครับ ถนนนี่ครับนี่ ถนนสัญจรนะครับ ไปจังใดพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตกระโดดข้ามก่อนครับ เดี๋ยวมันสินั่น มันค่อนข้างสิกว้างอยู่ เอา ข้ามมาได้แล้วกระโดดข้ามครับ สามทิดว่ามันแฮงกว่าเที่ยวหั้นอีก เที่ยวที่แล้วบ่ขาดเด้นี่ เบิ่งโลดครับ ความเสียหาย คุณพ่อสอสมานไปยืนครับ เอาเบิ่งอยู่พุ่น เข้าใจครับ เข้าใจ คนที่ได้รับผลกระทบโดยตรง สามทิดนานี่กะท่วม นาข้างล่างกะท่วมคือกันครับ นาใต้พี่สาวกะท่วม ไป เพิ่นบอกว่าไป พาพี่น้องเขาไปเบิ่งหม่องคุณดู นี่หม่องหนึ่งน้ำมันสิลงมานี่ครับ นี่มันท่วม ฝั่งนี้มันสิเป็นของอาครับ ฝั่งนี้สิเป็นของคุณพ่อสอสมาน นี่ของคุณพ่อสอสมานเขามันยังงามแล้ว เบิ่งกันไปแบบยาวๆเลยพี่น้อง พุ่นของสามทิดขาวนะครับ อันนี้มันเป็นป่าหวายซื่อๆเด้ คันบ่เป็นป่าหวายนี่ขาวคือกัน โอ้ยพี่น้องมึงดู ตั้งแต่ช่วงที่มัน มาใหม่ๆ เบิ้งมันนี่เป็นโศกไปเลยครับ เบิ้งเอา
เรื่องคนเป็นอะไรนี่ไปได้
เบิ้งเมียเลยครับเมียใจเลยครับ พอเลยคุณพ่อตอนสมานว่าเบิ้งดู มันก็สีพังไปเรื่อยเลยครับนี่ น้ำมันก็สีกัดสีเซาะไปเรื่อยเนี่ย ฟังทั้งทีมันก็เลี้ยวลงมานี่ครับนี่มันเลี้ยวมานี่คือเก่า มันต่ำ เดี๋ยวมันก็พังครับนี่เถอะเบิ้ง เดี๋ยวค่อยๆไป เพีย โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่ครับ ถ้าเป็นภาษาบ้านนอกก็เหมือดคำสีเบ้า นี่ มันสิลงมาล่ำห้วยนี่ครับ นี่คือล่ำห้วย ลำห้วยคุ้มมุมครับที่มันสิไปสะพานนั่นละ ไปหน้าสามทิศนั่นละ อันนี้เพิ่นบ่ทันได้ปล่อยลงครับ ปกติมันสิขาดลงนี่ ห้วยมันสิมานี่ครับนี่มันสิโค้งมานี่โค้งมานี่ โค้งไปนี่ไปหัวหน้าสามทิศแล้วกันตรงไปพุ่นครับ เบิ่งเอาเบิ่งเอา นี่ขาด ฟังนะครับคุณพ่อสอสมานพ่อว่าเฮา เมียหกเมียใจ
โอ้ยแห้งแล้ว โอ้ยเห็นหน้าเบิ่งบ่ได้
คุณมันกินพื้นที่เข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยครับมันสิกัดเซาะมันสิตะลิ่งมันสิพังไปเรื่อยไปเรื่อยดีบ่ดีอย่างน้อยนี่ต้นตาลนี่สิโค่นครับ โค่นนี่หลีเลย
ดอกหมดเลย
เนี่ยต้นตาลสองต้นนี่อาจสิโค่นครับ เนี่ยอันนี้คู่ห้วยนี่คู่ห้วยขั้นห้วยครับ
หมดตัวแล้วนะ
นี่เป็นหน้าเขา
หมด
บ่รู้สิบอกคำใดดอกครับ เราก็ห้องโอ้ยโอ้ยโอ้ยอยู่นี่ล่ะ ก็ได้ตั้งแต่แนมได้ตั้งแต่เบิ้ง คือคำว่าเสียหายซ้ำนี่มา มันบ่เท่าไรดอกครับมันสิมีผลต่อ ช่วงที่เขาตั้งท้องนะครับกำลังสิออกร่วงนะครับ ช่วงนั้นเขาก็สิต้องการน้ำจักหน่อยเขาสิบ่สามารถออกกักเก็บน้ำได้ไหมพี่น้อง ตอนนี้ถ้ามันบ่ท่วมซ้ำเนี่ยมันก็พอเบิ่งอยู่ แต่ว่าบ่รู้ตอนที่มันสิถอกที่มันสิออกร่วงนะครับมันสิเป็นจังไหนมันสิเต็มบ่ หรือมันสิเป็นเม็ดรีบเม็ดเต็ม ผู้ใดเฮ็ดให้หน้ากันนะสิเข้าใจนะครับ อันนี้มันสามารถ แก้ไขได้ต้องใส่เวลาครับแต่ว่าเขานี่ เขาเฮ็ดไปแล้ว เดี๋ยวมึงดู ตอนที่คลิปก้อนๆนั่นที่มามันบ่ทันมาฮอดปีเลยครับมาฮอดแค่นั้นซื่อๆนั่น ตามที่ก็ว่าเพ้อๆนี่ต้นตาลสองต้นนี่ล่มครับ เนี่ยครับของอา นี่ประมาณนี้ครับไม่ได้รับผลกระทบปานใด ส่วนนี้ก็เป็นของคุณพ่อสมาน สองแปลงสองไห้นี่ครับของอาเราบ่ได้รับผลกระทบปานใด ฟังทางนี้ก็เป็นของคุณพ่อสมาน ถัดไปหันก็เป็นของน้องสาวเราเจ้าเดียวกันเด้ครับนี่ อันที่มันท่วมๆคักๆพุ่น ไอ้ว่าของเพิ่นมีสองข้อก็ได้รับผลกระทบทั้งสองข้อเลยครับ ของน้องสาวคุณพ่อสมาน ของอาครับ ไปเข้าไป เบิ่งหน้ามันก็ตวนฝายอยู่แต่มันมามันไปบ่เต็มที่ครับ มันก็ออกมานี่ก่อนคือเก่า มันเสาะข้างล่างครับ มันเสาะข้างล่างแล้วมันยก ขึ้นเลยยกแผงกั้นเขาขึ้นเลยครับ หอดแล้ว เนี่ย ข้องนี่ก็เป็นของ อาใจของน้องสาวคุณพ่อสมานคือกัน เบื้องรถพี่น้อง มันก็มาข้องเก่ามันนี่แหละ เนี่ย ทะเลครับ ไปทางไหนได้มันก็ไปครับ มองนี้บ่ได้แล้วครับนี่ซุ่มที่น้ำท่วมนี่บ่ได้แล้วไปเบิ้งแพงกัน ที่เด็กน้อยมาเฮ็ดมื้อนั้น ใหญ่กว่าเก่า ใหญ่กว่าเก่าใหญ่กว่าเก่าเฮ็ดบ่ได้ เนี่ยถ้าเราเอาดินน้ำคันน้ำคู่สิมันก็ สีต่ำสีน้อยลงครับมันเอาบ่ได้มันมีดินใส่ครับใส่ สังกะสีมันเก็บมาได้แผงกันมัน เฮ้ย เอาสิมัดยังไงบ้านี่ เนี่ยตอนนั้นมันหอดหันนึงครับนี่มันขยับมาอีก ขยับมาอีกเป็นเมตรครับทางพุ่นก็ขยับไปอีก กว้างของเขาครับ ต้องใส่แห้งคนหลายๆแล้วก็อุปกรณ์เพราะว่าสิเป็นไม้เป็น ผาเป็นแผงกั้นยังต้องหลายครับต้องเอาให้อยู่ต้องเฮ็ดกว้างๆกว่านี้ทั้งพี่ก็เฮ็ดมาฮอดพี่ครับจังสิได้มาสั่นมันก็กัดซอไปเรื่อยซ้ำมาอัดรอให้มันขาดแหละครับ คือ
บ่มันสูงกว่านี่ก็พากันอัดคือมันด้านพื้นต้นบาทเดียว
ฮะ มันดันพื้นมันบ่ถ้าบ้านเฮาเอิ้นดันพื้นเนาะครับมัน เสาะข้างล่าง ท่อ
เฮ็ดได้เพื่อสิบ่เฮ็ด มันบ่
เฮ็ดได้อยู่แล้วต้องเอาคนมาหลายแล้ว
มันกัดเถอะกัน
นี่พังไปเรื่อยๆนี่แตกหมดแล้วครับนี่แตกแล้วมันก็ติดเซาะกัดเซาะไปเรื่อยพังไปเรื่อยพังไปเรื่อยจริงๆครับ
น้ำมันไหลไปทอนะ คือว่า แต่ผมมันกระทบมันเป็นหยังแหละที่
แม่นครับผู้เฮามันถือ ได้รับผลกระทบโดยตรง
เต็มเลยนะฟ้า
น้ำทุกปีก็ออกมานี่แหละออกมาทอนี่ล่ะนี่ทอมัน
เต็ม
ไปเบื้องด่วนบ่ได้ เมียก็เก่า ไม่มีเท่าใดกับบ่พอ ยังเบื้องด่วนแห่งเมีย พามาเบื้องหน้าไฟจังน้อย สิพากัน ไปแล้วมันเบื้องด่วนแห่งเมื่อยครับนี่ หน้าไฟก็แคบนี่ครับมันมาหอดนี่มันแคบ เราก็ตาน้ำมันสูง มองปูนนะครับที่มันกั้นน้ำอยู่นะมันสูง บ่เคยได้เอาแปดอัดจะเสือไฟหน่อยนี่ นี่ นี่ เนี่ยมันก็ลงทุกช่องอยู่ แต่มันระบายบ่ทัน มันออกพุ่นก่อน
หลายก็ได้มันหลายเดี๋ยวมันเนาะ
ข้างล่างเพิ่นก็เลยบ่ได้รับผลกระทบปกติน้ำท่วมทุกปีครับนี่ข้างล่างฟังทางนั้น ไป ไว้ขึ้นเฮา อยู่โดนบ่ได้มันเมียอกเมียใจ เมีย โดยเฉพาะนี่ครับของอานี่ ได้รับผลกระทบทั้งสองข้องสอง ล็อก นี่คู่หวยขั้นหวยไอ้ล่ำหวยก็ได้ล่ำหวยไง กุดลอกไม่แล้วเด้ครับนี่ แต่ว่ากระโดนแล้วล่ะเกือบ30 ปีแล้วต้องกุดลอก มันเกือบดอก30 กว่าปีแล้ว ไปมาหอดปากท่อหน้าสามทิศแล้ว ท่อนี้ก็เปิดไว้
ต้องมาคั่วได้พี่ดีมันก็ งามสุดเลย
ปิดไว้ บ่ให้น้ำออก นี่ก็มีน้ำอยู่ดอก นี่ละมองสิได้กินเขาก็ได้มองนวลๆดอนๆจังซี่ละ มองรูปๆตั้มๆบ่ได้กินหรอกครับ เอา ไปบัดนี้ สามทิดกะสิลาพี่ลาน้องแล้วพาออกมาเบิ่ง ผลกระทบจากภัยธรรมชาติ ผนังกั้นน้ำขาด ผนังกั้นน้ำพังอีกแล้ว รอบที่สอง รอบนี้หนักหนาสาหัส หนักหนาสากรรจ์เหลือเกิน คือสิแก้ไขบ่ได้ดอกพี่น้อง เอาแต่ บุญแต่กรรม มันสิได้กินได้อยากส่ำใดก็คุณข้าวคุณน้ำเนาะครับ จากน้ำท่วม เหลือจาก มันตุยมันเปื่อยกะจังสิได้อยากได้กินครับ ไป สำหรับบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา สามทิดก็สิฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ครับ ท้ายนี้สามทิดก็ขอขอบคุณขอบคุณเนาะครับ พ่อแม่พี่น้องเฮาหมดสุขุสุคนที่เข้ามารับชมคลิปของสามทิดตั้งแต่ต้นจนจบ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะครับ คลิปหน้าสามทิดสิพาพี่พาน้องไปหยังก็จั่งคอยชมคอยติดตามครับ ครับ สำหรับคลิปนี้สามทิดก็สิไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ